สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะประเทศไทยเนี่ยนะคะถือว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมค่ะ การที่เราจะเพาะปลูกสิ่งหนึ่งสิ่งใด และให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นออกมามีคุณภาพเนี่ยนะคะ ปัจจัยเรื่องของดินเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก หากเรามีความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรดินแล้ว แล้วก็ผลผลิตที่ได้ย่อมออกมาดีค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะคะที่ยังไม่ทราบว่าพื้นที่ของท่านเป็นดินลักษณะไหนเหมาะแก่การทำอะไร วันนี้ค่ะนุ่นพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบที่พิพิธภัณฑ์ดินกรมพัฒนาที่ดินถนนพหลโยธินค่ะ
พิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้นะคะ กรมพัฒนาที่ดินได้จัดสร้างขึ้นเนื่องในวาระครบรอบพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นสถานที่สำหรับศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรดิน การสำรวจจำแนกดิน สภาพปัญหาและการจัดการดินของประเทศไทย เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ดินตั้งอยู่ที่อาคาร หก ชั้น กรมพัฒนาที่ดินถนนพหลโยธินค่ะ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ รายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะ จากท่านผู้อำนวยการกลุ่มมาตรฐานการสำรวจดิน ท่านผอสมศักดิ์สุขจันทร์ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอคะเรื่องราวของดินเนี่ยดินถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของปัจจัยสี่ทั้งหมดทั้งมวลเลย แต่ว่าที่เราเรียนมาเนี่ยก็คือจะรู้จักดินเหนียว ดินร่วนดินทราย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยในประเทศไทยของเรามีดินทั้งหมดกี่ชนิดกี่ประเภทนะคะ
จากการที่กรมพัฒนาที่ดินได้ทำการสำรวจและทำแผนที่ดินทั่วทั้งประเทศไทยนะครับเราพบว่าปัจจุบันนี้เรามีดินเนี่ยที่เราเรียกว่าชุดดินเนี่ยประมาณสามร้อยชุดดินนะครับครอบคลุมทั้งประเทศทั้งที่ลุ่มและที่ดอนนะครับซึ่งความสามารถของดินเนี่ยที่จะให้ผลผลิตก็จะแตกต่างกันไป
อืม สำหรับพิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้เนี่ยนะคะ เรานำเสนอเรื่องราวอะไรบ้างอะคะ
กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้ทำการรวบรวมดินต่างๆทั้งประเทศไทยเนี่ยเอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะแยกออกเป็นภูมิภาคต่างๆเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับแล้วก็แสดงให้สัมพันธ์กับสภาพพื้นที่นะครับดินในที่ลุ่มของภาคกลางเป็นอย่างไรดินในที่ดอนของภาคกลางเป็นอย่างไรเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะมาดูแล้วก็พอที่จะรู้ได้ว่าดินบริเวณบ้านตัวเองนั้นหน้าตาดินเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเอ๊ะนุ่นอยากทราบจังเลยค่ะ เวลาที่เขาไปสำรวจเนี่ยนะคะ เขามีวิธีการไหนใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอะคะ
ก่อนไปสำรวจเนี่ยครับอุปกรณ์สำคัญนะครับก็คือเป็นภาพถ่ายทางอากาศเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นนักสำรวจดินเนี่ยเขาจะทำการแปลภาพก่อนนะครับพอแปลภาพเสร็จแล้วก็จะลงไปในพื้นที่จริงเพื่อทำการสำรวจนะครับอุปกรณ์สำคัญในการสำรวจเนี่ยเราเรียกว่าสว่านเจาะดินซึ่งสามารถที่จะเจาะดินลงไปถึงความลึกประมาณสองเมตรเนี่ยนะครับตั้งแต่ผิวดินลึกตามลำดับลงมาจนถึงสองเมตรเพื่อดูว่าสมบัติของดินในแต่ละชั้นแต่ละความลึกเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีบุคคลที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าบุคคลทั่วไปอยากจะรู้ว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีดินลักษณะไหนเหมาะแก่การทำอะไรนี่สามารถมาวิเคราะห์ได้ที่นี่ไหมคะ
ได้ครับเรามีระบบฐานข้อมูลที่อยู่ในระบบภูมิสารสนเทศภูมิศาสตร์เนี่ยเพียงแต่บอกว่าท่านอยู่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนนะครับข้อมูลสามารถที่จะขึ้นมาให้รู้เลยว่าดินนั้นเป็นดินประเภทไหนหรือถ้าหากว่าดินของคุณมีปัญหาคุณไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเกิดจากอะไรเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกในการที่จะวิเคราะห์ให้ว่าดินของท่านเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือสมบูรณ์ดีอยู่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ทุกขั้นตอนไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีนั่นเอง
ครับ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถส่งมาตรวจวิเคราะห์ได้นะคะแหมคุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเรื่องราวของดินเนี่ยจะมีมากมายขนาดนี้ แต่อันนี้เนี่ยนะคะเป็นเพียงหลักทฤษฎีเท่านั้น แต่ในครั้งหน้าค่ะนุ่นจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาดิน ผ่านโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องนุ่นคะมีอะไรน่าสนใจมาฝากนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราไปดูเรื่องดินกันต่อ แต่ตอนนี้เราติดเรื่องเที่ยวกันอยู่ โอ้โห มี